เวลาพูดถึงพลังงานสะอาดมาแทนที่น้ำมันเชื้อเพลิงชีวภาพมักจะเป็นชื่อแรก ๆ ที่เรานึกถึงเลยใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่า ภายใต้ภาพลักษณ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันมีต้นทุนอะไรซ่อนอยู่กันแน่ คือเราได้ยินกันมาตลอดนะครับว่าเชื้อเพลิงชีวภาพนี่แหละ คือคำตอบของวิกฤตพลังงาน เป็นทางออกง่ายๆ ที่ดีต่อโลกของเรา แต่ถ้าเราลองขุดให้ลึกลงไปอีกล่ะครับ เบื้องหลังคำว่าพลังงานสะอาดเนี่ย มันมีเรื่องราวอะไรที่ถูกซ่อนไว้อีกบ้าง วันนี้เราจะมาสวมบทนักสืบ แล้วไขคดีนี้ไปพร้อม ๆ กัน เอาละครับ ได้เวลาเปิดแฟ้มคดีกันแล้ว การสืบสวนของเราจะเจาะลึกไปที่กรณีศึกษาจริงจากประเทศไทยนี่แหละครับ เพื่อหาคำตอบว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงกันแน่ คดีนี้จะโฟกัสไปที่โรงงานผลิตเอทานอล สาม แห่งที่มีอยู่จริงในบ้านเราเลยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือทั้ง สาม โรงงานเนี่ยผลิตของเหมือนกันเป๊ะๆ คือเอทานอล แถมยังใช้วัตถุดิบเดียวกันคือมันสำปะหลังอีก แต่ผลลัพธ์กลับไม่เหมือนกัน และเพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะ เราจะตามติดเส้นทางของเอทานอลกันตั้งแต่ต้นทางเลยครับ ตั้งแต่ยังเป็นต้นมันสำปะหลังในไร่ ผ่านการแปรรูป การขนส่ง จนกระทั่งกลายเป็นเอทานอลที่หน้าโรงงาน เราจะดูมันทุกขั้นตอนเลย เอาละครับ นักสืบทุกท่านเรามาเริ่มแกะรอยจากเงื่อนงำชิ้นแรกกันเลย นั่นก็คือ carbon footprint หรือว่ารอยเท้าคาร์บอนนั่นเอง ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับ carbon footprint ก็เหมือนกับป้ายราคาที่บอกว่ากว่าจะได้ของชิ้นนี้มาหนึ่งชิ้นเนี่ย มันสร้างภาระให้กับโลกด้วยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปเท่าไหร่ เอาละครับ มาดูผลชันสูตรกัน โห นี่มันน่าประหลาดใจมากเลยนะครับ ดูสิครับ โรงงานที่ สอง ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงกว่าโรงงานแรกเกือบเท่าตัว ทั้งๆที่ก็ผลิตเอทานอลเหมือนกัน จากมันสำปะหลังเหมือนกันเป๊ะๆ เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พอเราเจาะลึกลงไปในโรงงานตัวปัญหานะครับ เราก็เจอตัวการสำคัญเลยก๊าซเรือนกระจกเกินกว่าครึ่งหนึ่งที่ปล่อยออกมาเนี่ยมาจากขั้นตอนเดียวเลยครับ คือขั้นตอนการผลิตไอน้ำ และนี่คือคำเฉลยของปริศนานี้ครับ มันอยู่ที่เชื้อเพลิงที่ใช้ผลิตไอน้ำนั่นเอง โรงงานที่ หนึ่ง กับ สาม เนี่ยเขาใช้ชีวมวลพวกเศษไม้แกลบ ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่า แต่โรงงานที่ สอง ดันใช้น้ำมันเตา ซึ่งก็คือเชื้อเพลิงฟอสซิลดีๆ นี่เอง แต่เดี๋ยวก่อนครับ การสืบสวนของเรายังไม่จบนะ เพราะเรื่องคาร์บอนเป็นแค่ครึ่งเดียวของเรื่องราวทั้งหมด ยังมีอีกหนึ่งเงื่อนงำสำคัญที่มองข้ามไม่ได้เลย นั่นก็คือน้ำครับ รอยเท้าน้ำหรือว่า Water Footprint เนี่ย มันจะบอกปริมาณการใช้น้ำทั้งหมดในกระบวนการ ซึ่งมันซับซ้อนกว่าที่คิดนะครับ เพราะมันนับรวมหมดเลย ทั้งน้ำที่สูบมาใช้โดยตรง น้ำฝนที่พืชดูดไปใช้ และที่สำคัญมากคือ น้ำสีเทา หรือน้ำที่ต้องใช้เพื่อเจือจางมลพิษที่ปล่อยออกมาให้ปลอดภัย เอาละครับ แล้วพอเราคิดว่าเริ่มจับทางคนร้ายได้แล้ว เรื่องก็พลิกอีกรอบ ลองดูโรงงานที่สองสิครับ ที่เป็นตัวร้ายในเรื่องคาร์บอนน่ะ กลับกลายเป็นโรงงานที่ใช้ปริมาณน้ำโดยรวมน้อยที่สุดซะงั้น อ้าว แล้วแบบนี้มันหมายความว่ายังไงกันล่ะเนี่ย และนี่คือจุดพีคของคดีนี้ครับ กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรอยเท้าน้ำสีเทา ซึ่งเป็นตัวชี้วัดมลพิษทางน้ำโดยตรง ไม่ได้มาจากโรงงานเลยนะครับ แต่มาจากขั้นตอนการปลูกมันสำปะหลังในไร่นู่นเลย นี่แหละครับ ตัวการที่แท้จริงของมลพิษทางน้ำไม่ใช่กระบวนการในโรงงาน แต่คือปริมาณปุ๋ยไนโตรเจนที่เกษตรกรใช้ในไร่ พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งอัดปุ๋ยเยอะเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องใช้น้ำมหาศาลเพื่อมาเจือจางสารเคมีที่ไหลลงสู่แม่น้ำลำคลอง เอาละครับ เมื่อเรามีเงื่อนงำครบทั้งสองด้านแล้ว ก็ถึงเวลาปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมด เพื่อหาข้อสรุปของแฟ้มคดีที่ซับซ้อนนี้กัน บทสรุปก็คือมันไม่มีฮีโร่หรือผู้ร้ายที่ชัดเจนในเรื่องนี้ครับ ไม่มีโรงงานไหนดีที่สุดในทุกๆ ด้าน โรงงานที่ปล่อยคาร์บอนน้อยที่สุด ก็ดันใช้น้ำจากแหล่งน้ำโดยตรงเยอะที่สุด ส่วนโรงงานที่ปล่อยคาร์บอนเยอะสุด ก็กลับมีรอยเท้าน้ำโดยรวมต่ำสุดซะงั้น มันคือสิ่งที่เรียกว่าการได้อย่างเสียอย่างทางสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพที่กว้างขึ้นไปอีก เราลองถอยออกมาดูหน่อยดีกว่า ว่าผลลัพธ์จากคดีของเราเนี่ย เมื่อเทียบกับเชื้อเพลิงชีวภาพจากที่อื่นๆ ทั่วโลกแล้ว มันเป็นยังไงบ้าง โห นี่เป็นภาพที่น่าสนใจมากเลยครับ จะเห็นว่าเอทานอลจากอ้อยที่บราซิลเนี่ยปล่อยคาร์บอนน้อยกว่าเรา แต่ของไทยเราก็ยังถือว่าดีกว่าเอทานอลจากข้าวโพดที่จีนแบบเทียบกันไม่ติดเลย นี่เป็นหลักฐานชั้นดีที่บอกว่าแค่เปลี่ยนวัตถุดิบ หรือเปลี่ยนที่ผลิต ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมก็ต่างกันคนละเรื่องแล้ว มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะถอยออกมาจากแฟ้มคดีนี้ เพื่อดูว่าบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้จากการสืบสวนในครั้งนี้ คืออะไร นี่อาจจะเป็นประโยคที่สรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดครับ เรื่องราวที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้อยู่บนฉลากที่เขียนว่าชีวภาพหรือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรอกครับ แต่มันซ่อนอยู่ในทุกๆ ขั้นตอนของกระบวนการผลิตต่างหาก ถ้าจะให้สรุปบทเรียนสำคัญที่ได้จากคดีนี้นะครับ ข้อแรกเลยคือ เชื้อเพลิงที่โรงงานใช้อาจจะสำคัญกว่าตัวผลิตภัณฑ์ซะอีก ข้อ สอง คือผลกระทบจากการเกษตรนี่แหละ ที่เป็นเหมือนภูเขาน้ำแข็งที่ซ่อนอยู่ ข้อ สาม คือคำว่ารักโลกมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะ และสุดท้ายคือสินค้าจะดีได้ก็ต่อเมื่อทั้งระบบที่สร้างมันขึ้นมาดีด้วย และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ แล้วผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่เราใช้กันอยู่ในทุกๆ วันนี้ล่ะครับ มันมีเรื่องราวหรือต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมอะไรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังฉลากสวย ๆ ของมันอีกบ้าง